วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการปลดล็อกเควส Gleaming Abyss นะครับ ซึ่ง quest นี้จะเป็นการปลดพื้นที่ซึ่งทำให้เพื่อนๆได้รับของชิ้นนี้ครับ lethal crystal หินสีม่วงตรงนี้นะครับ จะใช้ในการอัปเกรดอาวุธของเพื่อนๆนะ ใครที่กำลังมองหาแนวทางการเข้าพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมมีไกด์ให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ไปรับชมกันได้เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนะครับช่อง PhooJump Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับเกมเกมหนึ่งที่สนุกมากๆอย่าง Where Winds Meet นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแนวทางการทำ quest ตรงนี้นะครับชื่อว่า Gleaming Abyss ครับก็จะอยู่ตำแหน่งตรงที่ผมยืนเลยนะครับด้านหลังจะมีรูปปั้นอยู่ สาม อัน แล้วก็เป็นในส่วนของภาพเขียนบนผนังนะครับหลายๆคนอาจจะเคยมาตรงนี้แล้วแต่ไม่รู้วิธีการเข้าไปเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าคอนเทนต์วันนี้มีอะไรบ้างนะ ไปกันเลย ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง และปลอดภัยหายห่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องที่นี่เลยครับ Over Top Up เพราะว่าที่นี่มาพร้อมกับบริการดีๆ มากมายหลายอย่างเลยนะ แถมช่องทางในการเติมเงินเนี่ยยังง่ายมากอีกด้วย ไม่ว่าจะเติมหน้าเพจ Facebook เติมผ่าน Line หรือเติมด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ของ Over Top Up ก็สามารถทำได้สบายๆ แถมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ามาก แบบนี้ต้องรีบจัดกันแล้วนะครับ และตอนไปใช้บริการรบกวนบอกว่ามาจากช่อง PhooJump Channel ด้วยนะครับ นึกถึงร้านเติมเกมฝาก Over Top Up ไว้ในใจด้วยนะครับ จิ้มลิงก์ใต้ description ได้เลยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายดูหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix โฟร์ เค ระดับพรีเมียม รับชมได้ทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะมือถือ iPad คอมพิวเตอร์ หรือใครชอบจอใหญ่อยากรับชมพร้อมครอบครัวบนทีวีก็สามารถทำได้สบายๆ มาพร้อมกับโปรโมชั่นรายวันและรายเดือน ที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรพิเศษสำหรับหัวบ้านถาวรด้วยนะ บอกได้เลยว่าราคาคุ้มค่ามาก และยังไม่หมดยังมีโปรมากมายสำหรับแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกด้วยนะ ที่ร้านนี้มีให้หมดครบวงจร แบบนี้ต้องรีบจัดแล้วนะครับ แอดไลน์ at sharkpm หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ quest นี้เนี่ย ของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้รับนะหนึ่งก็คือแหล่งฟาร์มเจ้าตัว lethal crystal นะครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหนึ่งวัตถุดิบที่จำเป็นจะต้องใช้ในการตีบวกขั้นของอาวุธนะฮะ ซึ่งตอนแรกผมกดหาของชิ้นนี้แล้วเนี่ยมันให้มาในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้วิธีการเข้าไป ผมก็เลยหา quest เข้าไปจนเจอนะ และอย่างที่สองที่เพื่อนๆจะได้รับจากการทำ quest นี้ก็คือกำลังภายในที่ชื่อว่า bitter seasons ครับ ซึ่งผลของพลังนี้ก็คือเวลาที่เราสร้าง damage เนี่ยมันจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะพิษเป็นเวลา ห้า วินาทีนะ โดยที่พิษแต่ละ stack เนี่ยจะทำการลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีครับ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้งนะ และทุกครั้งที่เราเก็บ stack สำเร็จเนี่ยระยะเวลามันจะทำการ reset กลับมาเป็น สิบ วินาทีใหม่เรื่อยๆครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการทำ quest กันเลยครับ ก็เริ่มมานะครับให้เพื่อนๆมาคลิกที่ quest นี้นะครับ Unknown Mysterious Colossus นะครับผม จากนั้นกดคำว่า track ไปได้เลยนะฮะ เมื่อกด track เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งมาบริเวณตรงนี้ของแผนที่นะครับ นี่นะ บริเวณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นรูปปั้นนั่งเคารพบูชาแท่นตรงนี้อยู่นะ จากนั้นตรงเสื่อสีแดงมันจะมีที่ว่างอยู่นะครับ ให้เพื่อนทำการกดเดินเข้าไปแล้วก็นั่งตรงนั้นได้เลยครับ เราจะทำท่าเดียวกับรูปปั้นต่างๆ นี้นะฮะ นี่นะครับเป็นการพนมมือไขว้หลังนะแล้วนั่งรอสักพักนะครับมันจะวาร์ปเราเข้าไปอีกมิติหนึ่งครับเราจะเข้ามาสู่อีกมิติหนึ่งคล้ายๆตอนกลางคืนนะฮะแล้วรูปปั้นตรงกลางสามอันก็จะมีไฟสีฟ้าผุดขึ้นมาครับจากนั้นเราจะเห็นกวางออร่าสีฟ้านะฮะวิ่งไปที่ที่หนึ่งเนาะให้เรารอจนกว่าตัวละครเราจะกลับมาบังคับได้นะครับเราจะได้รับท่า pose มาหนึ่งอันนะครับชื่อว่าท่า worship นะซึ่งเป็นท่านั่งแล้วก็พนมมือไขว้หลังครับจากนั้น quest จะให้เราทำการหากวางตัวเมื่อกี้นะให้เราทำการกด V นะครับเพื่อใช้ sense แห่งลมนะฮะนี่นะครับที่พื้นจะเห็นเป็นรอยเท้าสีขาวๆนะครับให้ไปตามทางนั้นเรื่อยๆเลยครับ เราก็จะวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับมีคนสองคนกำลังนั่งเอามือไขว้หลังอยู่นะฮะแล้วก็จะมีประตูบานใหญ่อยู่หนึ่งบานนะฮะจะสังเกตดูได้นะครับว่ามันจะมีที่นั่งอยู่ทั้งหมดสามที่นะฮะโดยจะว่างอยู่ที่หนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการการเปิดประตูง่ายๆเลยคือเราต้องไปนั่งพนมมือไขว้หลังตรงนั้นครับเราจะต้องไปเป็นคนที่สามนะฮะเพื่อใช้ในการเปิดประตูจากนั้นพอเราวิ่งเข้ามาใกล้ๆนะครับชาวบ้านจะเอามือปิดหน้าแบบว่าอย่ามามองฉันนะซึ่งทำให้พิธีกรรมเนี่ยผิดพลาดนะครับทำให้เราไม่สามารถเปิดประตูได้เราจำเป็นจะต้องให้ชาวบ้านสองคนนี้นั่งเอามือไขว้หลังนะครับแล้วเราก็ไปนั่งเอามือไขว้หลังตรงกลางเพื่อทำการเปิดประตูวิธีการก็ง่ายมากครับมาถึงให้เราเดินออกห่างจากชาวบ้านสองคนนั้นก่อนเลยนะฮะเพื่อให้เขาพนมมือไขว้หลังแบบนี้นะจะสังเกตดูได้ว่ามันจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมาเนาะจากนั้นให้ใช้ skill นี้นะครับ Meridian Touch เพื่อทำการแช่แข็งอีกฝ่ายนะนี่นะครับผมก็ใช้เลยนะฮะล็อกเป้าคนที่หนึ่งแล้วกด Immobilize ไปเลยครับเรียบร้อย แล้วก็คนถัดไปครับ เรียบร้อยทั้งสองคนจะแข็งเป็นรูปปั้นหินเลยนะฮะเสร็จแล้วเราก็เข้าไปนั่งทำท่าแบบเดียวกับเขาได้แล้วครับเท่านี้เราก็สามารถปลดล็อกประตูได้แล้วนะฮะ เมื่อประตูเปิดแล้วเราก็เดินเข้าไปเลยครับ อย่าลืมแวะเปิดวาร์ปตรงนี้กันด้วยนะฮะมันก็จะขึ้นว่า Gleaming Abyss Path New Teleport ครับเมื่อเปิดวาร์ปเสร็จแล้วให้เราเดินตามทางเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ monster ภายในพื้นที่นี้นะครับเวลาที่เขาตายเนี่ยเขาจะระเบิดตัวเองเป็นพิษใส่เรานะยังไงก็ระวังด้วยนะครับ นี่นะครับหินสีม่วงที่ผมได้กล่าวไปนะครับมันอยู่ในถ้ำแห่งนี้นี่เองก็แวะเก็บกันให้ครบนะฮะ เมื่อเข้ามาข้างในสุดแล้วเราจะมาพบกับที่แห่งนี้ครับเราก็แวะเปิดวาร์ปกันสักนิดนึงเนาะนี่นะครับ Gleaming Abyss Pond เปิดแล้ว จากนั้นให้เพื่อนๆเดินขึ้นไปตามตำแหน่ง quest เลยฮะ เราจะเดินเข้ามาชนกับกำแพงพลังเวทตรงนี้นะมันก็จะมีคำใบ้ในการปลดกำแพงอยู่ทั้งหมดสามที่นะ เราจะต้องทำการหาเจ้ากวางสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับทั้งสามตัวเราก็ไปไล่ตามหากวางเลยครับตามตำแหน่ง quest ที่เขาบอกสำหรับตำแหน่งแรกนะครับอยู่ใกล้ที่สุดเลยทางขวามือนะให้เพื่อนๆเดินเข้าไปหาตัวละครที่โปร่งแสงตรงนี้นะแล้วมันจะมีให้กดคำว่า Sense Dream Echo นะครับกดได้เลยเขาก็จะขึ้นเป็นบทสนทนาระหว่างคนสองคนนะแล้วเจ้ากวางตรงนี้ก็จะไปพังกำแพงให้เราหนึ่งบาทครับ จุดที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ Water Edge ต่อไปไปจุดที่สองกันครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าในพื้นที่น้ำแห่งนี้เราไม่สามารถลงไปได้นะครับเพราะเราจะติดสถานะพิษนะฮะแล้วมันรุนแรงมากๆยังไงก็ไม่มีทางว่ายไปถึงเนาะ puzzle ตรงนี้วิธีการแก้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตตัวแผ่นศิลาอันใหญ่ที่มีไฟสีฟ้าสองอันแบบนี้นะฮะแล้วให้เพื่อนๆใช้ธนูไฟยิงเข้าไประหว่างกลางครับแบบที่ผมยิงเลยมันก็จะทำการเผาเถาวัลย์ที่อยู่บริเวณนั้นนะฮะแล้วไฟดวงที่สามก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ครับจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นกลองผุดขึ้นมาจากน้ำเต็มไปหมดเลยนะฮะทีนี้เราก็สามารถไปตำแหน่งที่สองได้แล้วครับให้เพื่อนๆมาเหยียบแท่นแรกที่มีออร่าสีฟ้าแบบนี้นะฮะเขาจะโดดไปให้เราเองแบบ auto เลยครับ จากนั้นวิ่งมาที่คนโปร่งแสงแล้วกด Sense Dream Echo เหมือนเดิมครับ อ่าเรียบร้อยนะครับจุดที่สองเมื่อจุดที่สองเสร็จแล้วนะฮะให้เรากระโดดกลับไปที่เดิมครับ จากนั้นจุดที่สามจะอยู่ภายในเถาวัลย์ข้างหน้าตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีช่องว่างอยู่เราสามารถปีนขึ้นไปได้นะฮะเพื่อนๆก็ปีนตามผมได้เลยครับ นี่นะฮะเราก็จะปีนข้ามเถาวัลย์ตรงนี้แล้วก็เข้ามาข้างในได้ครับ ระวังน้ำด้วยนะครับเพราะว่าพิษมันแรงมากแล้วเราก็เดินเข้ามาตรงผู้ชายคนนี้นะฮะแล้วให้กดคำว่า Sense Dream Echo เหมือนเดิมจากนั้นกวางตัวที่สามก็จะวิ่งไปชนกำแพงอันสุดท้ายให้เราครับเท่านี้ทางก็จะถูกเปิดออกแล้วนะเวลาออกก็ออกทางเดิมนะฮะมันจะมีบันไดให้เพื่อนๆขึ้นไปอยู่ เราก็ขึ้นไปด้านบนเลยครับตรงที่แรกที่เราจะต้องการจะไป เราจะเห็นโลงศพอยู่หนึ่งอันนะครับเราก็กดคุยได้เลย มันก็จะเป็น cutscene นะครับตรงนี้เราก็รอไป ฝาโลงก็จะค่อยเปิดออกแบบนี้นะฮะ เมื่อเราแง้มเข้าไปดู มีผีเสื้อบินออกมา จากนั้นก็จะมีมือดึงเราเข้าไปในโลงศพนะฮะ เราก็จะเข้ามาโผล่ที่ใหม่ที่หนึ่งนะฮะ เราก็เดินไปตามตำแหน่ง quest เลยครับ มันก็จะมีหมอกพิษขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี monster ออกมาให้เพื่อนๆทำการสู้นะ เพื่อนๆก็ทำการกำจัด monster ไปเลยครับ หลังจากนั้น quest จะให้เราทำการหาทางออกจากตรงนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นมาทางขวาตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ มันจะมีกล่องสมบัติให้เพื่อนๆทำการเปิดนะ ก็ไปทำการเปิดให้เรียบร้อยนะครับ และที่พื้นตรงนี้นะครับ มันจะมีหัวกวางอยู่นะฮะ ให้เพื่อนทำการกด Petrify เพื่อทำการชำระล้างเลยครับ เราก็จะได้รับกะโหลกกวางมานะครับ เพื่อทำการใช้ในการเปิดประตูใน quest ถัดไป จากนั้นให้เพื่อนเดินมาที่ประตูใหญ่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็สอดกุญแจเข้าไปครับ ประตูก็จะเปิดออกแบบนี้นะครับ เราก็เดินต่อไปได้ เจอ monster ก็เคลียร์ monster ให้เรียบร้อยครับ จากนั้นด้านซ้ายมือจะมีกล่องสมบัติอยู่นะครับ ให้เพื่อนทำการเข้าไปเก็บด้วย ซึ่งวิธีการเก็บก็จะเป็นดังนี้ครับ วิธีการข้ามไปอีกฝั่งนะครับ ให้เพื่อนใช้ Wind Sense ก่อนนะครับ โดยการกดปุ่ม V จากนั้นยิงธนูไฟไปที่บริเวณไม้ตรงนี้นะฮะ เจ้าสะพานข้ามมันก็จะตกลงมาครับ ทีนี้เราก็สามารถข้ามไปได้แล้ว กระโดดลงมาเก็บกล่องให้เรียบร้อยฮะ แล้วมันจะมีทางไปต่อนะครับ เราก็เดินไปต่อเรื่อยๆเลย เมื่อเราเดินมาถึงตรงนี้ที่มีเงากวางอยู่นะครับ เราจะเจอกับกะโหลกกวางแบบเดิมนะฮะ ให้กดชำระล้างให้เรียบร้อยครับ เราจะได้ชิ้นส่วนเขากวางมาอีกหนึ่งข้าง ใครอยากจะเก็บกล่องฝั่งตรงข้ามน้ำก็ไปเก็บให้เรียบร้อยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าต้องกดคุยกับแท่นหินตรงนี้หรือเปล่า แต่พอผมเดินเข้ามาเนี่ยผมได้ skill ที่ชื่อว่า Effort Swim นะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้ จากนั้นให้ไปต่อครับ ปีนขึ้นไปเรื่อยๆเลย เมื่อเราปีนขึ้นมาเสร็จแล้วเราจะเจอกวางอีกหนึ่งตัวกับซากกะโหลกกวางนะฮะ ให้ทำการชำระล้างอีกรอบครับ เราจะได้รับเขากวางอีกหนึ่งส่วนมาฮะ ทีนี้ชิ้นส่วนก็ครบแล้วนะครับ มีกะโหลกกวางหนึ่งอัน แล้วก็เขากวางสองอันครับ แล้วเราก็จะโผล่เข้ามาที่เดิมก่อนที่เราจะข้ามสะพานไม้ไปนะฮะ จากนั้นให้เดินมาจนเห็นแท่นหินที่มีรูปหน้ากวางสีฟ้าตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเดินเข้ามาชนกำแพงนะครับ มันจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า place ขึ้นมานะฮะ ให้เรานำชิ้นส่วนกวางทั้งสามชิ้นที่เราไปทำการชำระล้างมาเนี่ยเอามาวางตรงนี้ครับ แบบนี้นะฮะ เพื่อนๆก็สามารถวางตามผมได้เลย เมื่อวางครบทั้งสามอันแล้วประตูก็จะเปิดออกครับ เราก็จะมาโผล่ณที่แห่งหนึ่งนะฮะซึ่งมีเจ้าบอสตัวนี้รออยู่นะมันเหมือนกับบอสตัวแรกที่พระเอกสู้ก่อนที่เราจะมาเล่นตัวละครเรานะฮะในช่วงที่พระเอกกำลังปกป้องทารกอยู่เนาะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับให้เพื่อนๆทำการสู้กับ The Void King ได้เลยแล้วก็ปราบบอสตัวนี้ให้ได้นะครับ skill ของบอสตัวนี้หลบไม่ค่อยยากแล้วก็บล็อกไม่ค่อยยากนะผมคิดว่าทุกคนสามารถผ่านได้ครับ เมื่อเราฆ่าบอสตรงนี้ได้นะครับมันก็จะมีประตูทางไปต่อนะฮะให้เพื่อนๆวิ่งไปเลยให้เพื่อนๆกดคุยกับประตูหมอกตรงนี้นะฮะเราก็จะมาโผล่ที่แห่งหนึ่งเป็นที่ใหม่นะ และให้เพื่อนๆวิ่งไปตรงที่กวางอยู่นะครับนี่นะครับกดคำว่า awareness นะฮะเราก็จะได้รับ achievement นะครับที่ชื่อว่า the first finding จากนั้นมันจะมีบันไดขึ้นไปต่อนะให้เพื่อนๆวิ่งไปตามทางต่อได้เลยครับ นี่นะครับแล้วเราก็จะขึ้นมาโผล่ตรงบ้านฝั่งตรงข้ามจากจุดแรกที่เราอยู่นะครับหากท่านใดสังเกตนะครับตอนที่เรามากด quest กวางอันแรกที่อยู่ริมน้ำเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันจะมีบ้านหลังหนึ่งนะครับซึ่งก็คือบ้านนี้นั่นเองเราไม่สามารถว่ายน้ำข้ามมาได้ตั้งแต่แรกนะซึ่งภายในบ้านก็จะมีกล่องสมบัติอันใหญ่อยู่นะครับให้เพื่อนรีบทำการไปเปิดทันที จากนั้นเราก็จะได้รับกำลังภายในที่ชื่อว่า bitter season ครับ ซึ่งความสามารถของท่านี้ก็คือตอนที่เราสร้าง damage เนี่ยมันจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูติดสถานะพิษเป็นเวลา ห้า วินาที โดยที่สถานะพิษหนึ่ง stack จะทำการลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาที stack ได้สูงสุด ห้า stack ครับ หลังจากที่เปิดกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนมาคุยกับรูปปั้นตรงนี้นะฮะ กดคำว่า activate ได้เลย นี่นะครับสะพานหินก็จะผุดขึ้นมาให้เราสามารถเดินข้ามไปได้แล้วนะและให้เพื่อนๆมากด Sense Dream Echo ตรงเงาของชายหญิงคู่นี้นะฮะ แล้วก็เดินข้ามสะพานมาจุดเดิมครับ และเก็บของตรงนี้ครับ Deer Well Spring เท่านี้ quest ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Gleaming Abyss เราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อทำการกลับไปที่จุดทางเข้าต่อได้เลยครับ โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไกด์แนวทางการผ่านเควส Gleaming Abyss เพื่อทำการปลดล็อกพลังภายในแล้วก็ lethal crystal ที่ใช้ในการอัปเกรดอาวุธนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะทำไกด์เควสหลายๆ quest มาลงอย่างแน่นอนนะครับรอติดตามได้เลย และหากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะ และถ้าเมื่อมีข้อมูลเกมอยากสอบถามอะไรนะครับหรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรกับเกม Where Winds Meet นะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะผมจะไล่อ่านและไล่ตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับ